เราพรรคก้าวไกลก็มาร่วม นะครับ อวยพรยินดีกับ พี่น้องคนจีนนะครับในวาระตรุษจีน ซึ่งก็เป็น เรียกว่าต้องเป็นเป็นวาระสำคัญที่สุดของปีนะครับ ที่สำหรับพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็ก็มาร่วมอวยพรยินดีกับ ทุกคนนะครับทั้งพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีน แล้วก็คนไทยทุกคนก็ในวาระปีใหม่จีนตรุษจีนปีนี้ก็หวังว่า ก็จะขอให้ทุกคนนะครับ ก็รุ่งเรืองไปพร้อมๆกันนะครับกินมั่งมีสีสุขครับก็ไม่มีอะไรครับก็คือมาร่วมงาน
พื้นพื้นที่พื้นที่เอ่อของของพรรคก้าวไกลตรงนี้ด้วย มีการแบบมีแนวโน้มที่จะแบบพัฒนาในด้านไหนอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับพื้นที่เยาวราช
โอ้ยต้องให้สส
โอ้
สสภูมิ
อ่ามา
อยู่ข้างหลัง
สสเยาวราชครับเชิญครับ
ครับ ก็พื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เอ่อคนไทยเชื้อสายจีนนะครับอยู่มายาวนานนะครับ เราก็มีหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจราจรการท่องเที่ยวการจัดการขยะนะครับ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นเรื่องของเอ่อทุนต่างชาตินะครับที่เข้ามาอยู่นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็ต้องมีการจัดระเบียบนะครับ ส่วนหลักๆ พื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ย่านเศรษฐกิจเอ่อกรุงเทพชั้นในนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เอ่อกรุงเทพแม้แต่และประเทศไทยเนี่ยเอ่อสร้างชื่อเสียงมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นเยาวราชนะครับ ก็เป็นสตรีทฟู้ดระดับโลกนะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็มีชุมชนที่มีอัตลักษณ์มีประวัติศาสตร์ อยู่ข้างหลังเส้นเยาวราชอยู่มากมายนะครับ หลักๆก็เป็นการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวครับ เชิงวัฒนธรรมครับ
ครับ
อ่ะพี่พิธาค่ะ
ครับใช่เลยครับ
ตอนนี้ตอนนี้มันมีดราม่าหลายอย่างมากเลยสำหรับตัวพี่นะคะ
ก็ อ่าครับ
เอาเรื่องของบ้านพักของคุณยายก่อนค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้กรณีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อันนี้ก็คงตามที่ได้ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าเอ่อเรื่องมันเรื่องมันเป็นยังไง ก็คงไม่อยากที่จะให้อ่าเป็นความยาวสาวความยืดก็เอาเป็นว่าขอบคุณที่เตือน แล้วก็จะละเอียดให้มากขึ้นครับ
ก็สรุปว่าคือพี่พิธายืนยันว่าแบบเราคุณย่าเราเคยเคยแต่งเข้าไปจริงๆ
ก็คือตามตามที่ได้โพสต์ ไอ จี ไปครับ ครับ
แบบ เหมือนหยุดยังถูกโจมตีจากจากเพจนี้อยู่ว่าไม่หยุดเลยอย่างเงี้ยค่ะดราม่าตลอด
ก็ถือถือว่าเป็นคำเตือนผมก็ขอบคุณมาที่ณที่นี้ครับ
ล่าสุดเอ่อเรื่องกรณีของน้องตะวันนะคะ
ครับ
อันนี้เอ่อมันมีการเรียกร้องมาถึงคุณพิธาเพราะว่าคุณพิธาเป็นคนที่ไปยื่นประกันตัวน้องอะค่ะอันนี้ค่ะ
อ๋อครับครับ ผมคิดว่าจะเป็นนายประกันหรือไม่เป็นนายประกันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญ ในฐานะที่เป็นนักการเมืองแล้วก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็กังวลถึงสถานการณ์บ้านเมืองแล้วก็อนาคตของคนอ่ารุ่นใหม่ด้วยนะก็อยากจะเอ่อ เอ่อเชิญชวนทุกคนมาช่วยกันตั้งสติ แล้วก็เข้าใจว่ามีหลายฝ่ายไม่สบายใจ หลายฝ่ายกังวลใจ หลายหลายฝ่ายต้องการความเข้าใจนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์ไม่ให้มันแตกร้าวไปมากกว่านี้นะครับแล้วก็การที่จะเอ่อให้ผลักผลักเยาวชนคนรุ่นใหม่ออกไปเนี่ยไม่น่าจะเป็นผลดีกับภาพรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะให้เอ่อร่วมมือกันนะครับคลี่คลายสถานการณ์แล้วก็ช่วยกันหาทางออก ไม่อยากให้เอ่อความรุนแรงมากไปกว่านี้
แต่ว่ามีความพยายามที่จะ ถามในคำร้องค่ะว่าพฤติการของสสก้าวไกลคุณพิธาเลยค่ะไปสนับสนุนพฤติกรรมของน้องบางทีบางครั้งที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของขบวนเสด็จอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
สถาบัน
อ๋อคงไม่ได้ไม่ได้เป็นการสนับสนุนนะครับ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับถ้าจะบอกว่าเป็นนายประกันอันนั้นก็คือสิทธิในการประกันตัวครับบางทีมันก็ต้องแยกแต่ละเรื่องออกเป็นเคสเคสไปคงจะเหมารวมอะไรไม่ได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับเราควรที่จะใช้ความละมุนละม่อมในการ หาทางออกร่วมกัน แล้วก็ทำให้ สถานการณ์คลี่คลายลงนะครับ ไม่ได้เป็นการผลักใครคนใดคนหนึ่งออกไปให้มันแตกขั้วไปมากกว่านี้นะครับ ก็ต้องใช้ความ
ค่ะ
ละมุนละม่อมก็ขอเชิญชวนทุกคนมาทบทวนแล้วก็ ตั้งสติ
มีการเรียกร้องให้พี่พิธาแบบเหมือนอาจจะต้องควบคุมน้องตอนนี้วันนี้น้องก็ไปทำกิจกรรมที่พารากอนจนเกิดการแบบว่าปะทะกันกับอีกกลุ่มอะไรมีการชกต่อยอะไรกันอย่างนี้เลยอะคะ
ครับก็ก็เห็นคลิปแล้วก็รู้สึกกังวลใจอย่างที่บอกนะครับว่าอยากจะก็ยังเหมือนเดิมที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อกี้ว่าต้องค่อยๆช่วยกันตั้งสติ แล้วก็ทุกภาคส่วนของสังคมช่วยกันหาทางออกให้กับความขัดแย้งในเรื่องนี้
จะมีการพิจารณาเรื่องการยื่นประกันตัวกลุ่มน้องๆที่แบบโดนในคดีหนึ่งหนึ่งสองอะไรอย่างนี้ไหมคะเพราะว่าหลายคนค่อนข้างที่จะเรียกร้องมาทางพรรคก้าวไกลแล้วก็มีในพรรคก้าวไกลเองที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของน้องๆอะค่ะที่ไปทำ
อย่างอย่างที่บอกมันต้องมันต้องแยกออกนะครับก็คือเรื่องสิทธิในการประกันตัวหรือว่า right to bail เนี่ยทุกคนมีสิทธิที่จะต้องสันนิษฐานว่าบริสุทธิ์ไว้ก่อนนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อ่าค่ะ
ส่วนการอารักขาคนสำคัญของประเทศก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับการแสดงออกก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเราอย่าไปมัดผูกรวมเพราะว่าถ้าเกิดมัดผูกรวมเนี่ยมันจะแก้สถานการณ์ที่มันจะบานปลายขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็แตกขั้วกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยากซึ่งไม่เป็นผลดีกับสังคมไทยแน่นอน สังคมไทยแน่นอนว่าก็คงจะต้องช่วยกัน หาวิธีที่ละมุนละม่อมที่ไม่ให้มันแตกขั้วไปมากกว่านี้ครับไม่ให้แตกร้าวไปมากกว่านี้นะครับ
พี่จิมครับขอเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตความเห็นนิดนึงครับ หลังที่ปปชและกฤษฎากฤษฎีกาให้ความเห็นมาอย่างเงี้ยรัฐบาลเหมือนจะไปต่อไม่ได้อย่างนี้พรรคก้าวไกลและฝ่ายค้านจะทำยังไงเพราะว่าเมื่อวานนี้พี่หมายก็ออกบอกว่ามาบอกว่าพรรคก้าวไกลจะใช้วิธีการวิธีทางทางสภา
ครับ
สกัดกั้นทุกวิถีทางเลยครับ
ผมคิดว่าหลักการสำคัญก็คือการดำเนินนโยบายเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่ของทางรัฐบาลนะแต่แต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเอง ถ้าเกิดเป็นปปชเขาก็มีหน้าที่ของเขานะครับรัฐบาลก็มีหน้าที่ของเขาไม่ควรที่จะให้องค์กรอิสระอะไรมาควบคุมคนที่มาจากการเลือกตั้งได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ตาม ถ้าพูดถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลต้องหาทางออก หรือว่าแผนสองนอกเหนือจาก Digital Wallet ได้แล้วนะเพราะว่ามันก็ เลื่อนมาเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันเศรษฐกิจซึม แล้วก็มีคนที่ลำบากแตกต่างกันไป อย่างเช่น เอส เอ็ม อี ในเยาวราชก็จะมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องกันเยอะนะครับมีเรื่องของสินค้าของทุนจีนเข้ามา แต่คราวนี้ถ้าจะวิเคราะห์เศรษฐกิจให้เห็นเนี่ยมันเห็นได้ว่าไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวถึงถึงนักท่องเที่ยวจะกลับมาเยอะเนี่ยแต่รายได้ลดลงนะครับภาคส่งออกลดลงนะครับการใช้จ่ายของรัฐบาลน้อยลง ถ้าเกิดเราแก้ให้ถูกจุดเนี่ยมันก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ถูกจุด แล้วก็อย่าอย่าไปเอาไข่ไปใส่ในตะกร้าใบเดียว ว่าเศรษฐกิจทั้งประเทศอยู่ที่โอกาสในการทำดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้น อันนี้นี่ผมคิดว่าไม่ได้เป็นการบริหารความเสี่ยงที่ดีครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ในมุมมองตอนนี้คือควรมองให้รัฐบาลควรยกเลิกไปเลยหรือว่าควรจะลดระดับวงเงินอย่างนี้ไหมครับ
ควรจะมีแผนสองได้แล้วครับว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงแล้วก็คิดว่าการแก้เศรษฐกิจในช่วงแบบนี้เนี่ยมันมันมีความละเอียดอ่อนก็ต้องลงรายละเอียดเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าดูถูกการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบลากข้างล่างลงมาจากจากล่างขึ้นบนเล็กๆน้อยๆซึ่งอาจจะรวมกันแล้วมันแก้ถูกจุดใช้งบประมาณเหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจกลับมาคึกคักได้อย่าอย่ามองแต่บนลงล่างอย่างเดียวครับ
การประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ในสัปดาห์หน้าครับผมคิดว่าจะได้แนวทางที่ชัดเจนไหมครับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผม
พี่
ต้องต้องถามรัฐบาลครับผมไม่ได้เป็นคนเข้าไปประชุมด้วย
พี่ทีมกลับกลับมาเรื่องน้องตะวันอีกนิดนึงค่ะตอนนี้ก็ยังตีกันไม่หยุดอยู่ที่สอนออย่างเงี้ยค่ะเราจะมีคนส่งอะไรไปดูน้องไหม
ครับ อ๋อครับ เอ่อผมยังไม่ยังไม่เห็นภาพยังไงเดี๋ยวขอขอดูสถานการณ์หน่อยนะครับแต่ว่าก็ผมคิดว่า ก็เรียกร้องไปยังทางทั้ง ทุกฝ่ายทั้งทางรัฐบาลแล้วก็ตำรวจที่ที่ น่าจะพยายามควบคุมสถานการณ์ให้ให้ละมุนละม่อมให้มากที่สุดนะครับก่อนที่มันจะบานปลายไปกว่านี้เพราะมันก็เป็นระเบิดเวลาในเรื่องแบบนี้มานานในความขัดแย้งมานาน ก็เวลาเวลามองอย่ามองแค่วันสองวันก็ต้องมองในอดีตปัจจุบันด้วยก็อยากจะแก้ปัญหาให้ได้
แต่แต่จุดยืนของพี่ทิมเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่น้องทำก่อนหน้านั้นคือเรื่องของโปรเซส
อืมก็กังวลใจแล้วกังวลใจแต่เข้าใจนั่นคือจุดยืน
คือ
ครับ
เรื่องพรบนิรโทษกรรมอะพรรคก้าวไกลยังยืนยันว่าจะต้องรวมมาตราหนึ่ง
เรื่องยืนยืนยันอะไรนะครับ
นิรโทษกรรมยังยังรวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองไหม
เล็กกรรมาธิการ
อ๋อ เราก็ยังเห็นว่าสมควรนะครับเพื่อที่จะ เป็น ประตูอีกบานหนึ่งที่สำคัญที่จะคลี่คลายความตึงเครียดและความขัดแย้งทางการเมืองเพื่อเปิดพื้นที่ ให้ต่างฝ่ายที่มีความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันเนี่ยมีโอกาสมีพื้นที่ปลอดภัยที่จะมาพูดคุยกันนะครับหาหาจุดลงตัวหาจุดร่วมให้ได้โดยใช้กระบวนการทางประชาธิปไตย นะครับซึ่งก็ เรื่องนี้ก็หวังว่าใน คณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาเรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ย ก็จะได้มีโอกาสในการพิจารณาอย่างรอบด้านนะครับพิจารณาทั้งข้อดีและก็ข้อเสียของตัวเลือกแต่ละตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาในการนิรโทษกรรมกระบวนการในการนิรโทษกรรมนะครับ ก็หวังเป็นอย่างนั้นนะครับเราย้อนไปเรื่องกรณีคุณตะวันนะที่ยังตอนนี้เป็นประเด็นกันอยู่ผมคิดว่า แน่นอนผมก็ขอย้ำอย่างที่คุณพิธาพูดว่าสิ่งที่เราไม่ปรารถนาที่จะเห็นมากที่สุดคือการปะทะกันอย่างรุนแรง นะครับการหรือการพยายามไปไล่ล่า นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะครับล่าแม่มดแล้วก็ผลักให้ ไม่ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยสุดขั้วมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าเราต้องตั้งสติให้ดีแล้วก็ ใช้ ใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยใช้สติในการที่จะดูว่าจะลดช่องว่างในทางความคิดในทางความเข้าใจ โดยไม่ใช้ความรุนแรงกันเนี่ยได้ไหมอย่างไร นะครับผมคิดว่า ผมก็แม้ว่าในฝ่ายของน้องๆด้วยผมก็คิดว่าเอาละเราก็เข้าใจในความคับข้องใจ นะครับแต่ว่าผมคิดว่าเราก็ต้องช่วยกันดูว่าการสื่อสารการแสดงออกที่จะทำให้ สังคมมีความเข้าใจหรือพร้อมที่จะพิจารณาประเด็นที่อยากจะสื่อสารที่ดีที่สุดควรจะเป็นยังไง
อย่างพี่วิโรจน์ออกมาบอกเลยว่าไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะคนอันนี้คนในพรรคก้าวไกล
ก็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 ผมคิดว่า ความคิดเห็นต่อเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าหลากหลายผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า แม้ว่ามีคนหลายส่วนเนี่ยพร้อมที่จะเข้าใจประเด็นที่อยากจะสื่อสารนะครับแต่ก็อาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการแต่แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นที่จะเป็นเหตุผลที่จะผลักให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย สุดขั้วมากขึ้นเรื่อยๆไม่ยอมรับหรือว่า เพิ่มช่องว่างระหว่างกันนะยิ่งยิ่งเกิดการปะทะอย่างรุนแรงยิ่งยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นเวลาที่เราต้องใช้สติให้ให้มากที่สุด นะครับ อย่าใช้อารมณ์
เราต้องใช้ consensus building
เออเออใช่ใช่
หมายถึงทั้งสองฝ่ายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผม
และจริงๆแล้วนิรโทษกรรมเป็นกระดุมเม็ดแรก
จริงจริงจริงๆนิ นิรโทษกรรมก็เป็นเป็น ขั้นตอนหนึ่งอ่ะที่เราหวังว่ามันจะระบายเนาะ
consensus building
ระบายความกดดันการปะทะกันที่มันปะทะกันมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แล้วก็เอ่อเปิดทำให้ทุกคนเนี่ย เย็นลง พอที่จะนั่งคุยกัน โอเคประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ
เห็นด้วย ครับ เห็นด้วยครับ
อวยพรหน่อยไหมพี่ภูมิ
อ่ะอวยพร
ครับก็ขอใช้โอกาสนี้ในการสุขสันต์วันตรุษจีนทุกท่านนะครับ ขอให้มั่งมีสีสุข แล้วก็เฮงๆเรื่อยๆ ปีนี้ก็เป็นปีที่ สี่สิบเก้า
ครับ
ของความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับ ปีหน้าก็จะครึ่งศตวรรษแล้วนะครับ ก็ขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามสมปรารถนา แล้วก็เป็นปีแห่งความหวังของคนทุกคนครับโอเคนะครับ
ลงพื้นที่วันนี้เช็คเรตติ้งทางการเมืองด้วยไหมคะ
อ๋อปีที่แล้วก็มาปีนี้ก็มาเป็นปกติครับ ไม่ได้เช็คเรตติ้งทางการเมืองใดๆครับ
แต่เห็นแฟนคลับมารอเต็มเลย
อ๋อครับไม่คงไม่ต้องขอบคุณที่ทุกคนมาพอดีผิดแผนก็คือฝนตกอยู่ก็เลยอาจจะมาช้าหน่อยต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ
ให้สสอวยพรเป็นภาษาจีน
อ่าสสบูมครับอ่า
ครับก็ในฐานะสสเขตกรุงเทพเขตหนึ่งนะครับ
ภาษาจีนภาษาจีน
เขตสัมพันธวงศ์แล้วก็ไปอยู่จีนมาเกือบสิบปีนะครับเรียนมาตั้งแต่เด็กก็ขออนุญาตอวยพรนะครับเป็นภาษาจีนกลางแล้วกันนะครับ新正如意新年发财幸福安康步步高升ขอบคุณครับ谢谢你ครับ谢谢你谢谢你谢谢大家
อ๋อ ครับก็ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ก็ต้อง
ขออนุญาตนะขออนุญาต นะ
Happy Chinese New Year ด้วยนะ
<laughs>
แฟนคลับพี่ทิม
ไปไปก่อน
เอาไปเอาไปภาษาอังกฤษเหรอ
อ๋อ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
Happy Happy Chinese New Year to those who celebrate. I hope you a lot of health, hope, and happiness uh, for this year. Thank you. สาม H เดี๋ยวว่า
谢谢谢谢
ปรากฏว่ามันใช่พอดีเลย
โอเคครับ
โอเคครับพอแล้ว
ค่อยๆ